สวัสดีค่ะ อ้อมมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมที่ดินวิวเขาสวยๆกันค่ะ แปลงนี้นะคะ เป็นที่นาเก่าค่ะ ที่ดินนะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ ด้านหน้าแปลงติดถนนลาดยาง และด้านข้างแปลงติดถนนคอนกรีตค่ะ ที่ดินตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านนะคะ ตลอดทางเข้าออกมีเพื่อนบ้านตลอดสายค่ะไม่เปี่ยวไม่น่ากลัวนะคะ น้ำไฟพร้อมอยู่หน้าแปลงเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เนื้อที่อยู่ที่สองไร่หนึ่งงาน สามสิบ ตารางวาค่ะ เจ้าของขายเพียงไร่ละหนึ่งล้านบาทเท่านั้นนะคะ ราคายกแปลงเบ็ดเสร็จก็จะอยู่ที่สองล้านสามแสนเศษๆค่ะ ราคานี้นะคะ เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างเลยค่ะ ผู้ซื้อจ่ายเพียงแค่ค่าที่ดินเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ น้ำไฟพร้อมนะคะ อยู่ในชุมชนหมู่บ้านค่ะ เหมาะอยู่อาศัย ทำบ้านพักยามเกษียณ ทำรีสอร์ทได้นะคะ อยู่ใกล้อบต.บ่อแร่ ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน ใกล้ร้านค้านะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ อยู่ห่างประตูทางขึ้นเขาใหญ่เพียง หก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างมหาวิทยา เอ่อ ห่างมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือเพียง ห้า กิโลค่ะ วงเวียนนเรศวร ตลาดสดต้องชม เพียง แปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวเมืองปราจีน ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ประมาณ สิบเก้า กิโลค่ะ การเดินทางถือว่าสะดวกสบายนะคะ ถนนลาดยางตลอดสายค่ะ ที่ดินโซนนี้นะคะ อยู่บนเขตพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมนะคะ เดี๋ยวอ้อมพามาเดินดูด้านข้างแปลงกันค่ะ แปลงนี้ที่ดินจะติด จะติดถนนสองด้านค่ะ นี่ค่ะ เป็นพื้นที่ในตัวที่ดินนะคะ ด้านหน้าแปลงจะติดถนนลาดยาง ด้านข้างจะเป็นถนนซอยนะคะ เป็นถนนคอนกรีตค่ะ เป็นถนนคอนกรีต ในซอยเข้าไปก็จะมีเพื่อนบ้านค่ะ นี่ค่ะ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ตรงโซนนี้จะเป็นแปลงที่ดินที่เราขายค่ะ ที่เห็นหญ้าเขียวๆนี้นะคะ มองเห็นวิวเขาสวยงามชัดเจนมากค่ะ ด้านหลังด้านข้างและด้านหน้าแปลงนะคะ ถ้าด้านหน้าแปลงก็คือจะเห็นวิวเขาทอดยาวเลยค่ะ เป็นวิวเขาใหญ่นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนเส้น สองศูนย์สองศูนย์ ค่ะ เป็นเส้นเนินหอมมุ่งหน้าขึ้นสู่ประตูทางขึ้นเขาใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงไปเราไปขึ้นเขาใหญ่ค่ะ ห่างด่านทางขึ้นเขาใหญ่เพียง หก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บรรยากาศดีวิวสวยมากๆค่ะ ถือว่าน่าอยู่มากๆ น่าซื้อนะคะ แล้วก็ราคาเบาๆ ไม่แพงค่ะ แล้วก็แปลงนี้นะคะ จะมีบ่อน้ำในที่ดินหนึ่งบ่อค่ะ เดี๋ยวอ้อมพาไปดูบ่อน้ำกันนะคะ อันนี้เป็นบ่อน้ำในแปลงที่ดินนะคะ ขนาดไม่ใหญ่มากค่ะ น่าจะมีปลาธรรมชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อมพามาดูทิวเขาวิวเขาด้านหน้าแปลงชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มองหาที่ดินวิวเขา ในราคาเบาๆนะคะ ซื้อไว้เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย ที่พักยามเกษียณ ทำรีสอร์ท หรือซื้อเก็บเก็งกำไรได้ค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรนัดชมอ้อมได้ทุกวันนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด แปด ค่ะ หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับคุณผู้ชมนะคะ อ้อมรบกวนฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ